ปกติเป็นโรคปวดหลังอยู่แล้ว เป็นโรคกระดูกสันหลังติดยึดอยู่ แสนคนจะเป็นแค่ 3-4 คน แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นวิกฤตแล้ว มาหาคุณหมอเขาก็เลยให้เอ็กซเรย์ แล้วเขาก็บอกว่าข้อมันพังหมดแล้ว ถ้าจะหายต้องถึงขั้นผ่าตัด
มีอาการบวมมือบวมเท้าแล้วแบบปวดหัวมากๆคือตอนที่มาเนี่ยก็คือลองวัดความดันอยู่ที่183คือความดันสูงมากหมอก็เดินเข้าเดินออกเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าจนหมอเดินมาพูดกับเราว่าคุณแม่คะความดันสูงนะคะแบบมีโอกาสเสี่ยงครรภ์เป็นพิษ
นั่งแล้วลุกอ่ะมันจะลุกไม่ได้ มันต้องแบบยันขึ้น สมมุติว่าถ้าจะทานข้าวที่โต๊ะถ้าทานน้อยๆเราก็จะไม่นั่งอ่ะพอจะนั่งลงไปก็เจ็บ คือเวลานั่งแล้วขามันจะหนีบไม่ได้ มันก็ทำไม่สะดวกหรอก มันก็จะรีบเดินไม่ได้ แล้วก็อย่างช่วงเรานั่งพักรอลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้ามาเราลุกก็ลุกลำบาก
วินาทีนั้นก็เลยบอกว่า คุณหมอไม่ผ่าวันนี้ได้ไหมคือเหมือนยังใจแบบไม่กล้าเป็นกังวลเรื่องลูกมากสุดตัวเราไม่ค่อยกังวลค่ะกลัวลูกจะเป็นอันตรายแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นอันตรายกว่าลูกค่ะถ้าเราไม่ผ่าแต่คุณหมอที่โรงพยาบาลสินแพทย์ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเพราะว่าทางเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้ววันนี้แพทย์เขาอยู่ด้วย
จริงๆ คนไข้คนนี้นี่คือเป็นฝากครรภ์ต่อเนื่อง คือแกเพิ่งย้ายมาจากต่างประเทศ จากหนึ่งคุณแม่เนี่ยมีอาการปวดหัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความดันวันนั้นน่าจะสัก 170 อันนี้ก็คือจะเข้าข่ายแล้วว่าเป็นครรภ์เป็นพิษแบบที่รุนแรง สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรีบรักษา ต้องให้ยากันชัก เตรียมห้องผ่าตัดเนาะเพื่อยุติการตั้งครรภ์ ถ้าเกิดสมมติเราปล่อยคุณแม่ไปเฉยๆเลย คุณแม่จะมีโอกาสมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคที่มากขึ้น
ของพี่นิสาเนี่ยนะครับเขามีปัญหาคือเขานั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาของหลักๆของที่พี่นิสาที่เราตรวจเนี่ยก็คือเรื่องของกระดูกสะโพกที่มันเสื่อมทั้งสองข้างเนาะหลังจากเราลองกินยาดูสักระยะหนึ่งปรากฏพี่นิสาก็ตัดสินใจว่ามันไม่ไหวละเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมพี่นิสาเนี่ยเขาผ่าไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะเดินได้คล่องขึ้นมากภายในระยะเวลา2อาทิตย์หลังผ่าตัดเนื่องจากผลลัพธ์ข้างแรกค่อนข้างดีพี่เขาเลยตัดสินใจผ่าอีกข้างหนึ่งหลังจากที่เราผ่าอีกข้างปุ๊บพี่เขาก็สามารถที่จะเดินโดยที่ไม่ใช้ไม้เท้าได้ภายในระยะเวลา 2-3 อาทิตย์หลังผ่าตัด
อาการปกติแล้วค่ะ ก็เดินได้ปกติเลยค่ะ ก็เหมือนวิ่งได้อะเหมือนเริ่มชีวิตใหม่ที่ไม่ปวด
พอผ่าออกมาบอกเลยค่ะว่ารู้สึกโล่งแล้วก็ประทับใจคุณหมอมากเพราะว่าผ่าเวลาผ่านไปน้องอยู่ในห้อง ICU ประมาณ9วันค่ะทุกวันทุกวันจะมีอาการดีขึ้นอบตัวแค่2วันเองค่ะปกติแล้วเด็กคลอดก่อนกำหนดอาจจะอบตัวเยอะก็โอเคค่ะแล้วก็น้องออกมาแข็งแรงสมบูรณ์
ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอกับทีมผ่าตัดมากเลยค่ะ ทำให้เราแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยผ่าออกมาแล้วก็ผลข้างเคียงไม่มีเลยแล้วก็ดีค่ะ ต่อเส้นต่ออะไรให้ไม่มีปัญหาในการเดินอะไรเลยค่ะ
อยากขอบคุณคุณหมอนะคะแล้วก็พยาบาลทุกคนที่ดูแลค่ะว่าดีใจมากแล้วก็ประทับใจในการดูแลมากค่ะแม้ว่าน้องจะออกจากโรงพยาบาลไปแล้วคุณหมอและพี่ๆทีมงานทุกคนก็ยังโทรมาถามอาการน้องอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
เป็นความหนึ่งคือความภูมิใจเป็นความสุขมันเป็นเหมือนเราเป็นหนึ่งในส่วนที่ได้ให้เขาให้กำเนิดนะเป็นความสุขเล็กๆที่เขาจะเติบโตต่อไป
การที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับความพึงพอใจหลังการรักษาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วแพทย์ทุกคนต้องการให้คนไข้หายอยู่แล้วให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันให้ได้เหมือนเดิมที่สุดให้เขากลับไปสู่กิจกรรม activity ที่เขาเคยทำได้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความภูมิใจของเราของโรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกาในการรักษาคนไข้เพราะฉะนั้นรอยยิ้มของคนไข้คือความภูมิใจของเรา